สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุมทุกคนครับผม มื้อนี้พบกับต้นวิถีบ้านเกิด ชาแนล ครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่หนองครับพี่น้องหนองแวงผีเสือ บ้านแสงบูรพา ตำบลหนองอ้อ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บภาพบรรยากาศลงปลาครับผม บัตรราคาสามร้อยบาททุกที่นั่งเลยครับ หนองกับประมาณสิบแปดไร่ครับพี่น้องครับ ความใหญ่ หนองนี่เพิ่นบอกว่าบ่ได้ลงมาสิบปีแล้วครับผม เป็นป่าที่เพิ่นปล่อยไว้แต่โดนแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้หลักๆก็จะเป็นพวกปลานิ่น บึกหวาย ปลาใน มีมีสุกป่าครับพี่น้องครับ แต่ว่ารับรองว่ามีปลาใหญ่ครับพี่น้อง มื้อนี้น้ำมาเลิกครับผม แม่นครับ <laughs> อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงครึ่งครับพี่น้องครับ กำหนดการเพิ่นก็ลงเก้าโมง สังเกตว่าตอนนี้บรรดาเซียนสะดุ้งเพิ่น เริ่มเข้าไปอยู่หม้องสะดุ้งของตัวเองแล้วครับพี่น้อง พากันเตรียมโตแล้วครับ ตอนนี้รอแค่สัญญาณจากคณะกรรมการครับผม
ครับขณะนี้ก็แปดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วนะครับ พี่น้องก็สามารถลงไป อยู่ บริเวณที่เจ้าของจับจองไว้ได้นะครับแต่ว่าก็ต้องรอสัญญาณนะครับอีกสามสิบนาทีพี่น้องบ้านเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับก็ลงไปในบริเวณหน้าน้ำได้นะครับอยู่ตามห่างตามมาได้แล้วนะครับแต่ฉะนั้นก็พี่น้องก็เตรียมตัวได้นะครับ ถ้าสัญญาณก็จะได้ลงพร้อมกันนะครับ ถ้าหลังใดนะครับมันกีดขวางถ้าบ่มีเจ้าของมาจับจองนะครับพี่น้องก็สามารถเข้าไปแทนได้เลยนะครับในช่วงนี้นะครับเพราะว่าเวลาก็ล่วงเลยมานะครับแปดโมงครึ่งแล้วจังใดก็ขอให้พี่น้องบ้านเฮาลงไปจับจองสถานที่ได้นะครับคณะกรรมการนะครับก็ขอให้ไปตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับกับพี่กับน้องนะครับ ได้เวลาแล้วก็ขอให้พี่น้องเห็นคณะกรรมการย่างไปนะครับใส่หมวกขาวๆไปกะชู้ บัตรชู้หมวกที่พี่น้องใส่ถ้ามีบัตรบัตรที่ใส่นะครับกะชู้ให้คณะกรรมการเห็นเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับในการที่มาลงปลาในมื้อนี้นะครับแต่จังไหนกับพี่น้องบ้านเฮาก็ขอความร่วมมือกันทุกผู้ทุกคนนะครับกระยาเก้าโมงครับเตรียมตัว หนึ่ง สอง สามจวด
อ่าเริ่มแล้วครับพี่น้องครับ อ่ามันมันกันทุกคนครับผม
เอาพี่น้องครับเอาหมานไผ่หมานมั่นนะครับเอา
พูดหน่อยพี่น้องโอ
จะมาโกหัว้
ถือแล้วครับตัวแรกครับพี่น้อง
เอาครับคุณฟังทางต้น้พูดนะครับ
โอ ยป่าอย่างน้องพี่น้องมันหนาดินอยู่ตามๆอยู่ครับ
เริ่มมาละวาดนะครับฟังนั่นนะครับเบิ่งกันเด้อพี่น้องอ่า
อ่าคนว่าป่าใหญ่หลายพี่น้องมื้อนี้
ฟัง เออการหากินกับหมานไผ่หมานมั่นนะครับ
ทางพี่พี่น้องโอ้
ตอนนี้น้ำเลิกที่ได้เปรียบนะครับ ตอนนี้น้ำเลิกกันเริ่มบรรเลงแล้วนะครับแต่ว่าน้ำตื้นก็ต้องรอจักหน่อยนะครับ
ป่าเริ่มดิ้นแล้วครับพี่น้องคุณนะ
ครับพี่น้องเอาเบิ่งกันครับพี่น้องเอา เอา ได้ให้เวลาพี่น้องยักเต็มที่นะครับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปนะครับ เอา
คุณนะครับสะดุ้งเพิ่นโอ
เอาจนพี่น้องพอ้ใจนะครับมื้อนี้นะครับได้เวลาเอาจนในพอใจพี่น้องเลยครับอย่าขึ้นเวลาไหนนะครับเวลาเปิดผมบอกแล้วแต่ว่าเวลาขึ้นผมไม่บอกเด้อ
นี่โดดพี่น้อง อาจจะเป็นปลาจีนครับผม คุณนะ
ที่สไตล์เลยนะครับต่อไปจากนี้ไปนะครับพี่น้องบ้านเฮานะครับแต่ว่าในการ
ปลาจีนครับพี่น้องเพิ่นตาเอาอยู่พุ่นนะ
ในการลากแหอย่าเพิ่งลากนะครับตอนนี้ขอให้วานก่อนนะครับกับเบิ่งกันนะครับพี่น้องบ้านเฮาทุกคนทุกคนมาหากินร่วมกันนะครับกับเบิ่งกันนะครับจังไดกะรักษากติกาไว้ก่อนนะครับนี่เลยนะครับบัดนี้
พุ่นนะพี่น้องท่านนี้พุ่นนะโอ้ยเหรียญอยู่ในสะดุ้งครับพี่น้องพุ่นนะ
ครับฟังทั้งใต้เป็นจังไหนเนาะนะครับฟังทั้งใต้ มีโห่มีเหี้ยวบนนอทั้งปลาทั้งต้นคูนนะครับเต็มที่แล้วนะครับตอนนี้นะครับ
นี่ก็ถือครับผม ปลาใหญ่พี่น้องปลาจีนใหญ่ โอ้ตัวนี้แห้งใหญ่ครับตัวนี้แห้งใหญ่พี่น้อง
อ้าว
พุ่นนะโอ
ใครที่พ่อของใหญ่นะครับวันนี้รับรองว่าพ่อแม่พี่น้องพ่อผิดหวังนะครับอยู่กับหมานไทยหมานมั่นนะครับพี่น้องเออ
้
เต็มที่เลยนะครับ
นี่สวายพี่น้อง สวายใหญ่อยู่ครับตัวนี้
อ้าวจังไดกับเบิ้งกันไปนะครับ ถ้าพี่น้องพ่อใจอยู่ฮ้อนหกทุ่มผมก็จะอยู่เป็นหมู่พี่น้องนะครับจังใดก็มาหากินแล้วก็เอาเบิ้งกันไปนะครับพี่น้องอ่า
อ้าวเริ่มหมานแล้วครับหมานแล้ว นี่ปลาจีนครับ โอ้สมาปลาจีนไหลอยู่พี่น้องน้องนี่
นี่มันคือได้ภาคไทยทางนี้
โอ้โดดได้สะดุ้งพี่น้องตัวนี้ คุณนะโอ้ คุณนะ สะดุ้งเสือแดงครับพี่น้อง
เอาละครับพี่น้องนะครับ
สะดุ้งเสือแดงครับผมคุณนะโอ
กำลังยก้สะดุ้งอยู่หมานไผ่หมานมันเด้อนะครับ
นี่กำลังตักเอาครับ ถ้าว่าเห็นแตะปลาจีนกับปลาสวายครับพี่น้องมันนี่ แนวอื่นยังไม่เห็นเท่าไรครับ นี่ก็ปลาจีนครับปลาจีนกับสวาย
เอา
คุณนะ
โอ้ยบุญบุญบุญได้ตัวบักใหญ่บุญ
โอ้ยตัวใหญ่พี่น้อง
อ๋อตัวใหญ่แต่นอกไปเนาะ ตั้งทิศใต้เนี่ย
นี่เด้อพี่น้องสามสี่ตัวครับสะดุ้งพื้นนี่ เพิ่นถือก
เอาหมานผายหมานมันนะครับพี่น้องครับเอา ช่วงนี้ก็
นี่ก็สวายครับ
กำลังยกกำลังวานนะครับเนาะ
สวายสองตัวพี่น้อง โอ
หมาน้ไผ่หมานมัน คนคนยุ่งเป็นอยู่คน เออเป็นตัวบักใหญ่นะครับเนาะ
นี่เพิ่นตักสวายไงครับ พี่น้องโอ
นะครับกรรม้การเท่ากับ
ใหญ่ครับใหญ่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 สมคำลำลือเลยครับ
ว่าเป็นยังดอกเป็นมีความ แหมันหมานบางคนกับแหมันหมานนะครับบางคนสะดุ้งหมาน
เบิ่งเพิ่นเอาสวายใหญ่พี่น้อง
ใจเย็นๆนะครับใจเย็นนะครับอยู่วัดเบอร์วะเนี่ยครับใจเย็นๆ
เอาตอนนี้เป็นแค่ช่วงเริ่มต้นครับ ป่าบ้านง่อมมาไหนพี่น้อง
ใจเย็นนะครับคนสะดุ้งหมดคนคนก็ได้อยู่หมด ครับ ป่ามันบ่หันแต่หันดอกมันกำลังแลนกำลังตื่นพี่น้องมันเฮายกสะดุ้งยก แหบนเนี่ย
นี่น่าจะเป็นปลาบึกไงครับพี่น้อง
ขอให้ได้ทุกคนนะครับเนาะขอให้ได้ทุกคน
คุณน่ะเพิ่นตักอยู่นะครับ
อย่าให้เฝ้าอย่าให้เฝ้า
โอ้โหตัวใหญ่เติบครับ
คนนะครับ
ใส่สิบโลขึ้นอยู่ครับพี่น้องตัวนี้
เดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่บ้านมากินเขาดอกกินแต่กาแฟ
ใส่นี่ใส่สิบโลขึ้นครับ
นี่กาแฟได้ยังกินดีผู้ใหญ่บ้านนะครับเนาะ นะครับที่กองรายการนะครับเนาะผู้ใดจะได้น้ำแข็งกับมา
ปลานวลจันทร์ใหญ่ตัวนั้น
ปลานวลจันทร์บอกครับโอ้เอาเห็นตัวแรกพี่น้องปลานวลจันทร์ครับ
ขาดแต่ขาดแต่น้ำดื่มมาละน้ำดื่มบ่มีเด้อสี่สิบนะ
นวลจันทร์ใหญ่พี่น้อง เพิ่งเห็นตัวแรกครับผม
วาดหมานแล้วผู้ใดก็ได้เนาะสะดุ้งใหญ่ผดปอดผด สะดุ้งอีรอนนี่ก็หมานแต่ว่าครับผดปาดโตบักใหญ่นี่ครับเนาะ มันคือหมานแต่ละ
หาเรียบร้อยครับเสร็จแล้วพี่น้อง
อยู่ทางไหนเนาะคือหมานแต่เนาะ มันจะเตือนด้วยกันมันจะหมด
พุ่นนะครับเสือสมสะดุ้งพี่น้อง
วัดเด้หมดเด้ทั้งโตกันได้
สามสี่ตัวครับโดดอยู่ในสะดุ้งพุ่นนะ
ลงอยู่หมด ปาโทษปาโทษคักแน่แล้วครับพระเจ้าเนาะ
นี่แหละพี่น้องคันปลาหลายก็
เอาให้หมานทุกคนนะครับเด้อมาให้หมานทุกคน
ยกเทละเทียมีบาทละสองบาทละสามครับ
ให้มีติดของติดของไปทุกคนเด้ออย่าให้ว่าเฝ้านะครับให้
พุ่นนะ
ของติดกันไปทุกคนนะครับเนาะติดของติดหยังจะได้แท้บ้านเฮาเด้ออย่าเปรียบเปรียบพี่น้องบ้านอื่นเด้อ
นี่ก็ถือพี่น้อง
พี่น้องบ้านเฮาอย่าเปรียบบ้านอื่นเด้อ แหสองผืนลงสองคนบ่แม่นเด้อัน
นี่
เพิ่นซื้อบัตรเดียวแต่อย่าเอาเปรียบผู้อื่น
ปลาสวายครับ
คันจะเอาเปรียบก็ไว้บายเพิ่นหนีมันจะเอาลงครับเนาะ
สวายโตงามครับพี่น้องโอ้
จะเอาลงพูดเพิ่นหนีมันจะเอาลงจังลากจังหยังยังดอกจ้องบายบายพุ่น ให้เฮาช่วงนี้ก็พี่น้องมาเฮากำลัง ทำธุรกิจยกสะดุ้งหว่านแหยก นะครับหาปูหาปลาอยู่นะครับเนาะ นั่น โอ้ยสะดุ้งคือขาดแล้วนะโอ้ยสะดุ้งขาดเพิ่นว่าเนาะโอ้ยปลาตัวใหญ่หลายนะครับปลาตัวใหญ่หลายตัวใหญ่หลายมันก็ตื่นเนาะมันก็ขาดไปเนาะ
พื้นนี้ก็ถือตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ
อ่าเบิ่งเด้อพี่น้องบ้านเฮาเด้อผู้ใดมีแหจังไหนก็พิจารณากันเอาเบิ่งกันเอาอย่าไป อย่าไปเอาเปรียบ พี่น้องบ้านเฮาทางอื่นเด้อ
พี่น้องนอนแง่งอยู่ในสะดุ้งพุ่นนะ
เสียชื่อเสียงบ้านเฮา
โอ้ไก่ๆก็ถือพี่น้องพุ่นนะป๊าด
บ้านไหนก็ตามแต่ละ เฮาเฮ็ดด้วยความบริสุทธิ์ใจ เฮามาเฮามาหาปลา บ่ได้มาเอาเปรียบผู้ใดนะครับ ปลากุศลเนี่ยอย่าไปเอาเปรียบผู้ใด
พุ่นนะโอ
ทั้งกรรม้การก็บ่ได้เอาเปรียบดอก ให้พี่น้องบ้านเฮาแล้วแต่พี่น้องบ้านเฮาสิได้สิโชคสิหมานเด้อ ข้าลากเด้อ
โอ้นี่น่าจะจะเป็นสวายใหญ่พี่น้องครับ
ตายเพิ่น
นี่สวายใหญ่พี่น้องมันตักขึ้นเมื่อกี้นี่
เออขั้นนั้นก็สีกว่าหันเพิ่นขอดไว้แหม
นี่ก็ตัวใหญ่ครับ
ให้โชคให้หมานทุกผู้ทุกคนนะครับก็
ปลาสวายพี่น้องส่วนไร
อย่าไปเอาเปรียบกันครับอย่าไปเอาเปรียบกันเพิ่นบ่ให้กันทุกไหนเอาเปรียบครับเนาะ เอา จะน้อยสิเปิดเพลงให้เชียร์ให้พี่น้องบ้านเฮาฟังเด้อ เว้าไปสิรำคาญเอาเปิดเพลงพี่น้อง
โอ้นี่ก็สวายใหญ่พี่น้อง เห็นนะครับโอ้เหมือนสองตัวเลยครับ สะดุ้งพื้นนี้พี่น้อง โอ้สวายใส่โล่สองโล่นี่แหละครับกำลังงาม โอ้หมานแท้พี่น้องยกทีเดียวครับ โอ้พี่น้องพานใจเฮาได้สวายไงครับพุ่นน่ะเสือสมๆพี่น้องพานใจครับ พุ่นน่ะเพิ่นกำลังอุ้มสวายอยู่พุ่นน่ะ ปาด โอ้พี่น้องพานใจปลาบึกครับผมพุ่นน่ะตัวบักใหญ่เลยครับ อุ้ย แหได้ครับพี่น้องพานใจเฮา
ผู้ใดต้องการปลาบึกใหญ่นะครับเพิ่นขายโลละหกสิบบาทนะครับมาติดต่อได้เด้อนะครับโอ้ย
มื้อนี้บรรดาเซียนก็หลายครับพี่น้องครับบรรดาเขาเจ้ามาเชียร์พุ่นน่ะพี่น้องนั่งเต็มกันอยู่ครับพุ่นน่ะ ตอนนี้ปลาเริ่มขึ้นหลายแล้วครับพี่น้อง บรรดาเซียนเพิ่นเอาขึ้นมาหลายแล้วโดยเฉพาะสะดุ้งแหกระถือกอยู่พี่น้อง โอ้นี่ปลาจีนครับ สะดุ้งนี่ <laughs> พี่เสือน้ำเงินยกเอายกเอาอยู่พี่น้องมื้อนี้
อย่าผู้
นี่ก็ถืออีกพี่น้อง
ผู้ ผู้อยากซื้อนะผู้อยากขายเขามา
น่าจะเป็นปลาสวายเลยเพื่อกับปลาบึกครับ
ตัวแบบไงครับเนาะ
เพิ่นรับซื้อเด้อพี่น้องมื้อนี้ ปลาบึกโลหกสิบบาทครับ เอาลุยกันต่อครับพี่น้องเบิ่งกันยาวๆไป ป่ายังเหลืออีกหลายครับ พี่น้องโอ้ยเขาเจ้าถือเขาเจ้าห้องอยู่พุ่นนะ เอาหลุดหลุดบ่
เพิ่นแบบตาสร้างอยู่เด้อรอจักหน่อยนะครับพี่น้องผู้ใดอยากซื้อก็ยังมาติดต่อเด้อติดต่อกับเพิ่นนะครับโลละหกสิบบาทเพิ่นว่าครับเนาะเอา
บ่หลุดครับอยู่อยู่ นี่พี่น้องโอ้ยห้องกันเป็นตะมวนขนาด
พี่น้องว่าเท่าเป็นยังไงเนาะอยู่ทางในหนองเนาะ
อ๋อได้เอิ้นคนไปตักซอยพี่น้อง
หวานอีกไปเนาะ
แต่ว่าตัวใหญ่แห้งครับ โอ้นี่ก็เถือก โอ้นี่แห้งใหญ่พี่น้อง
โอ้ โหกันแล้วโหกันแล้วโอ้
นี่แห้งใหญ่ครับ
ตัวไงเราสะดุ้งขาดบ่เนาะเนาะสะดุ้งขาดบ่เนาะ
นี่แห้งใหญ่ โอ้เมื่อกี้สะดุ้งเราขาดพี่น้องสะดุ้งพี่เสือน้ำเงิน
ยังไม่เห็นเพื่อนบังไว้เนาะมันบังโยมันบังต้นไม้ต้นหยางอยู่บ้านไหนเบิ่งเด้อพี่น้องเด้
นี่ครับตัวนี้ก็ใหญ่ครับ
อ
ของพี่เสือส้มนี่
ประชาสัมพันธ์พี่น้องนะครับผู้ใดต้องการปลาบึกใหญ่นะครับสามารถติดต่อนำเพิ่นนะครับที่กองด้วยการในร้านนะครับเนาะ
อ่าเรียบร้อยครับพี่น้องครับ นี่ก็ปลาใหญ่เด้พี่น้องพุ่นน่ะเพิ่นให้หมู่เพิ่นเอาขึ้นซอยอยู่ครับ ผู้นึงเป็นคนตักครับพี่น้องครับ โอ้ หาพี่น้องมาเบิ่งปลานิ่นใหญ่ครับ เพิ่งเห็นแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ปลานิ่นตัวแรก ใส่โล่ครับเนี่ย
เอาโอ้ลองเอาแล้วสี่ร้อยห้าสิบ เอาโอเคโอเคโอเค เนี่ย ปลาตะเพียนวันมีอยู่เด้อผู้ใดมีปลาตะเพียนมาขายเพิ่นเด้อ
เอาทางนี้เพิ่นมุ่งหยังกันพี่น้อง
ผู้ใดได้ปลาตะเพียนมาขายเพิ่นเด้อเพิ่นจะต้องการปลาตะเพียนนะครับเนาะ
โอ้บัดเลยปลาปลาบึกใหญ่ครับผม
โอ้โอ้ตาย
นั่น
ปลานิ่นก็มีปลาตะเพียนก็มี
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เติบครับพี่น้อง
ปลาซิ่วก็เอา
จับตี ปลายังก็มีหอดดัก
เอาพี่น้องบ้านเฮานะครับผู้ใดได้ปลาตะเพียนปลานิ่นกับมาเด้อผู้ใดต้องการขายนะครับแต่สร้างเฮาก็มีนะครับ
อ่ะมาเบิ่งเพิ่นสั่งครับได้จักโล
ก็ราคาเอา
สิบโลครึ่งครับ
สิบโลครึ่ง
ครับเนาะ เดี๋ยวนี้ก็เพิ่นเอาแล้วละเพิ่นประมูลเอาแล้วนะครับ
ยายเอื้อมสิบโลครึ่งเท่าไหร่หนู โลเท่าไหร่ สิบโลกับหกโล
พี่น้องหมานบ่เนาะอยู่ทางพุ่นเนาะทางหนองเฮาหมานบ่เนาะให้มันหมานทุกคนเด้อ
อ่าเพิ่นขายโลละหกสิบพี่น้องปลาบึกใหญ่ครับ
ครับมันหมานทุกคน รับรองว่าบ่
แหฟังปลาบึกใหญ่ครับผม เออถือพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวงามครับ ตอนนี้คนกวนปลาพี่น้องปลาก็จะมุดตมมุดหยังต้องเซ็ตแหครับ โอ้ตัวงามตัวใหญ่พี่น้องตัวนี้ ปลาบึกพี่น้องใส่น่าจะประมาณสิบโลนี่แหละครับ
มาเบิ่งกองด้วยการ
หาเบิ่งผลงานครับพี่น้อง
ครับมาเบิ่งเอาครับมาเบิ่งเอาเด้อผู้ใดต้องการเนาะครับเนาะ ครับผู้ใดต้องการเบิ่งเอาเด้อเพิ่นเอาขึ้นมาแล้วนะ
โอ้นี่ปลาจีนครับเต็มถุงเลย
อยู่กองด้วยการมามา มาถามเบิ่งเอานะครับเพิ่นสิขายจังไดมาถามเอาผมบ่เว้าราคาดอกครับเนาะ ผมบ่ราคาแล้วแต่เพิ่นสิเว้าเอาเด้อราคาเด้อ เพิ่นต้องการก็มาเบิ่งเอาเด้อ
นี่บึกไว้พี่น้อง
เจ้าป่านวลจันทร์มีบ่ล่ะ ปลา ปลาตะเพียนมีบ่มันจะได้ยินเรื่องคนกับปลาตะเพียนปลานวลจันทร์ว่าซั่นว่าปลานวลจันทร์น่ะ
อ่าพี่น้องอีสกนวลจันทร์ใหญ่
มาติดต่อครับมาติดต่อเอานะครับป่าเพิ่นหลายเพิ่นมาขายอยู่น่ะ
พูดอ่ะ
ผู้ที่ต้องการอยากมาเอาก็มาเอาเด้อครับมาติดต่อเพิ่นนะ ส่วนราคาเว้ากันเอานะครับส่วนราคาเว้ากันเอา เพิ่นที่ขายจังไดก็ว่าคุยกับเพิ่นเด้อเจ้าของป่านะครับ
เอาผู้ใดมากินปลา
โอ้ยว่าเพิ่นบ่ได้ได้อยู่ล่ะ
มาซื้อเอาพี่น้อง
ครับเนาะ ปลาตะเพียนปลาอีสบปลาท้นจันทร์ปลา ปลาโต้ปลายังก็ตัวใหญ่แต่ ปลาสวายปลาไล่ปลาจีนนะครับปลาจีน
พูดอ่ะ ตัวใหญ่ครับ
เจ้าของปลาใส่มา อาจจะไปหาหาคือเก่าหลับปลาก็ได้
เอาพี่น้องคุณน่ะเพิ่นเอาขึ้นมาแล้วครับ
ครับผู้หมานเพิ่นก็มาคักหมานแน่จนได้มาขายจน ส่งกันฟังบ่ไหวครับเนาะ
นี่ ปลาสวายพี่น้องบึกไว้
พอแม่จะไปเอาพี่น้องเบิ้งกันเรานะครับเนาะ
ปลาจีนครับ
เอาถุงถุงนี่เราแม่ค้าถุงเพิ่นไปหาถุงอยู่ใจเย็นคุย
ปลานิ่นโอ้ถือปลานิ่นตัวหนึ่งอยู่พี่น้อง ตัวใหญ่เลยครับ
เพิ่นมาเดี๋ยวถุงมานำนะครับ
อืม
เพิ่นก็คิดว่าจะได้ขายนะ
โอ้นี่เพิ่นแยกเอาไว้สองถุงครับพี่น้อง
เพิ่นก็คิดว่าจะได้ขายเลยเพิ่นเพิ่นเพิ่นได้เตรียมมานำ
สะดุ้งหนึ่งผืนครับ
ว่าใหญ่ไทยหมู่บ้านนี้เนาะเต็มนี่เลย
เพิ่นบ่ได้เตรียมมานำเพิ่นบ่ได้เตรียมมานำ
โอ้วันลงใส่ครับ ไปลงใส่ครับเมื่อวัน
ยุ่นหน้ากลาง
โอ้ครับ
ว่าไปอะไรลูก
ปลากินไม่ได้มันแบบหาหกโลกนะ
ครับ
ยกสามคนเราขึ้นจากได้สองคนเราขึ้นมาได้ว่า
อืม
ถวาย
เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งขึ้นเอาปลาขึ้นมาขายสดๆเลยครับผม
นี่เห็นบ่ยกมืออยู่นี่ตรง
แล้วหมูได้เป็นปลาเหมือนกันแล้วเพื่อน
ให้เบิดบ่
คุณน่ะยี่สกพี่น้อง
ให้เบิดเก่าเด้อ
ยี่สกนวลจันทร์ปลาบึกครับ
นวลจันทร์ไหม
เอาเอาไปคนตัวเดียวก็พอ
เอาสอง
ปลา
สองตัว
ปลาอันตะเพียนหน่อยตัวคนเนาะ
สองตัวนี่เลย
เอาตะเพียนน่ะ ก็จะได้หละขายห้าสิบจ้า
นี่ครับกำลังขายไงราคานี่
โอ้ยใส่ถุงกันใส่ถุงกันเขาเอาลงดีด
สามร้อยเขาจะได้เงินทุนวันละสามร้อย
<laughs> พอได้ค่าบัตรขึ้นพี่น้องบัตรสามร้อยมื้อนี้
กันตัวไปโดนลงน้ำมันก็ได้ขึ้น แล้วก็ไปโดนลงน้ำกันเอาเสียไปเขาได้เสียไป
ปลาจีนนั่น สามโลร้อยเอาบ่เนี่ย มีคนซื้อบ่ปลาจีน
เอาเนี่ย ปลาจีนไม่ตัวนึงนี่จักบาท ยี่สิบบาทเอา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  ไอ้ขายยี่สิบบาทให้เจ้า
ปลาพันโจครับพี่น้องมื้อนี้ บัตรนี่แหละพี่น้องบัตรสามร้อยครับมื้อนี้พันโจ <laughs> นี่ปลาบึกพี่น้องฝีมือพันใจอีกแล้วครับ รุ่นใหญ่ครับรุ่นนี้
ขาดหลาย
ผลงานสะดุ้งครับพี่น้อง มื้อนี้ สะดุ้งขาดหลายบ่แม่มื้อนี้
จ้าช่องใดนี่ช่องใดนี่
ไอ้วิธีบ้านเกิดครับผม
โอ้
เนี่ยโอ้
ตามติดตาม
ครับทั้งปลานิ่นปลาจีน อันนี้ยี่สกบ่ครับ
จ้า
ฮะมันมันครับ
ไปน้องไหนล่ะมึง
พี่น้องครับตอนนี้คนก็เริ่มจางแล้วครับผมป่าก็เริ่มลอยล้อแล้วครับ ขอบคุณพี่คุณน้องหลายครับที่รับชมคลิปของวิถีบ้านเกิด ชาแนล ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับพี่น้องครับ ไปพอกันคลิปหน้าครับ มื้อนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ